โอเคครับ หลังจาก 2 วันที่ผ่านมาเมื่อวานอุ่นเครื่อง 3 เกม แล้วก็วันนี้อุ่นเครื่อง 2 เกมครับบางคนที่ยังตื่นเต้นยังอะไรอยู่วันนี้ค่อยๆลดความกดดันของตัวเองลงลดความตื่นเต้นของตัวเองลงวันนี้ 5 เกมเราลง rotation ลงทุกคนหมดเพื่อให้สร้างความมั่นใจต่อไป แล้วเดี๋ยวไปเข้าแคมป์ที่นิวยอร์กนิกส์เนี่ยกลับมาน่าจะทำให้เด็กๆดีๆขึ้นนะครับ เพื่อเตรียมสู่รายการแข่งขันทัวร์นาเมนต์เอเกมครับขอบคุณมากครับผมก็เจอกัน
Let's do it, YBL. Welcome to New York.
YBL Thailand, day one, next summer, summer camp. เหมือนกลับมาส่งเด็กเข้าโรงเรียน ไปให้เขา do their thing เดี๋ยวมารับ ไปแล้ว
Here.
YBL Thailand สู้ๆลูกสู้ๆ
Here we go. Back to basics of basketball. Two with it. What you gonna do with it?
การตอนนี้มันไม่มีเซนเตอร์เพราะเราไซส์เท่ากันแล้วฝั่งนู้นอ่ะเขาไม่เร็วมากฉะนั้นเรา defend ได้เรา defend กันได้เพราะเรา man to man man to man พอเรา man to man อ่ะเราสวิชตัวกันได้ ไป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 
เร็วมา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 เร็ว
Rebound. We'll stay here. Baseline. Get it out of here.
เขาทำอะไรเราไม่ได้เลยแค่พวกเองเล่นไม่เป็นตัวเองทุกคนคือ the best ของที่ไทยนะเว้ย เขาแรงกว่าเดิมนี่เราก็ต้อง hard กว่าเดิมนี่ ไม่ต่อยเราเล่นในเกมเข้าใจไหมเราพูดถึงเกมบาสเกตบอลเข้าใจไหมการชนะเราคือได้แต้มถูกไหม เข้าใจป่ะ
Thank you so much. My man Rick Still, thank you, my brother. Thank you for putting it together, man. We appreciate it. Kitchen, cooking in Hell's Kitchen. PK. Don't do too much. Don't do too much. Pickpocket, bang. Do too.
Behind the back to 35. What a sequence. Shout out. 35, 35, goes in, floater, count it. Gets it from the bounce back. Foul. 24, gets it right back. 2 more to 3, 3, count that basket. 30 seconds, 30 seconds. 9 to 16.
วิทโอเคนะ
YBL up by
โอกาอยู่นี่โอกาอยู่นี่
7.
โอกาเป็น
I had to do math for a second.
สกรีน แพทริกวนมาอย่างนี้ option แรกนะหยอดย้อนตรงกลางนะ alley-oop นะ
ต้อง alley ไหม
alley-oop เพราะมันจะปล่อยลอยมาต้องโยนกระโดดไว้ alley-oop
2 นาที
ลงเดี๋ยวลงเดี๋ยวลงเดี๋ยว
ขอลงแบบ
ลงเลย
ยูขอลงแบบ3 นาที
Why?
จะได้ไออยากเล่นกับโอกาส
งั้นอยู่ไปจ็อก
ไม่ ไอขอลงตอนที่เบอร์ 7ลง
อยู่ต้องจ็อกจนกว่าเกมจะเลิก
24, what's up? 3, 0, 3 pointer.
แพทริก ยืนรอเฉยเดี๋ยวบอลก็มา
Right there with him as well. Kick pass. Nice. Right there on 27.
วิทย์ดู
There we go. Kick pass. There we go. 17 or 44. Pass to 0. 0.
เองได้บอลอยู่จะเล่นใช่ไหมแล้วบอกว่ามีคนเรียกบอกว่าแพทริกบอลแพทริกบอลอะสมาธิยังหายไหม เหมือนกันนะรอจังหวะว่าเพื่อนเล่นได้เราค่อยขอบอลโอเค
Here we go. 12.
Coach, can we get a picture with both teams? Both teams, please.
โอเคครับ หลังจาก 2 วันที่ผ่านมาเมื่อวานอุ่นเครื่อง 3 เกม แล้วก็วันนี้อุ่นเครื่อง 2 เกมครับ ถ้าประเมินผลก็คือเด็กๆ มีความตื่นเต้นในการเจอคนต่างชาติ เมื่อวานเล่น 3 เกมก็จะมีตื่นตระหนกกันบ้าง ชนะบ้างแพ้บ้างไม่มีเป็นไรครับ พอวันนี้เกมแรกก็จะมีความตื่นตระหนกหน่อยพอเกมที่ 2 เริ่มมีความมั่นใจอะไรขึ้น มันก็เลยทำให้เด็กเล่นง่ายขึ้น ซึ่งทักษะเด็กเราดีครับ แต่ว่าเรื่องการคุยความเข้าใจเกม เด็กต่างชาติเด็กอเมริกาเขาจะคุยกันเยอะมากแบบเรื่องการเปลี่ยนตัวกับ transition เด็กเราจะมีตรงนี้น้อยเดี๋ยวคิดว่าอุ่นเครื่อง2 5 เกมวันนี้แล้วเดี๋ยวไปเข้าแคมป์ที่นิวยอร์กนิกส์เนี่ยกลับมาน่าจะทำให้เด็กๆดีๆขึ้นนะครับ เพื่อเตรียมสู่รายการแข่งขันทัวร์นาเมนต์เอเกมครับบางคนที่ยังตื่นเต้นยังอะไรอยู่วันนี้ค่อยๆลดความกดดันของตัวเองลงลดความตื่นเต้นของตัวเองลง เพราะว่าถ้าไม่งั้นถ้าเราไม่ทดลองผู้เล่นใช้ทั้งหมดนะครับ พอถึงวันจริงแล้วเนี่ยมันจะตื่นเต้นมากกว่านี้ วันนี้ 5 เกมเราลง rotation ลงทุกคนหมดเพื่อให้สร้างความมั่นใจต่อไปขอบคุณมากครับผมก็เจอกันดูที่เอโร่โยนกลับมาโยนกลับมาแล้วไอ้ดังปัดอะแล้วไอ้กี่รับแล้วสะบัดให้ไอ้ บินยิงอะ
Let's go book your reward
อยู่ตัดเลยแล้วอยู่ก็แบบว่าใจแอน connection
3 ลูก อ่ะเอาไป
ใจแอนคน
ใจแอน Connection ปี 2024 ได้รางวัลแก่พี่
25หรือเปล่าพี่25
อย่างแรกรู้สึกไงรีวิวตัวเองอะ
รู้สึกกดดัน พูดไม่ถูกอ่ะ
เขาเก่งเกิน
หรือชอบแมตช์ไหนมากสุด5แมตช์
แมตช์แรกครับ
มันไหมแมตช์แรก
ใช่ มันครับ
เอเกมคิดว่าจะหนักกว่าแมตช์แรกปะ
ใช่ หนักกว่าครับ
So the YBL team วันนี้นะครับก็ได้ไปเล่น scrimmage วันที่ 2 friendly match นะครับก็ we went 1 for 1. We lost a tough one in the first game. They played really well. Hats off to Academy and then ทีมที่ 2 นะครับก็ Unlimited Range or Range Unlimited. So thank you. Shout out to Charles. Shout out to Rick Steele for making it happen. YBL Thailand.
Let's do it, YBL. Welcome to New York.
วันนี้ day off ทำอะไรครับโอก้า
วันนี้ย้ายโรงแรมครับ
จากที่ไหนไปที่ไหนครับ
จาก Hotel Belclaire ไป ไม่รู้ครับ เมื่อเช้าผมเล่นแต่เกมครับ ผมไม่ได้ดู itinerary ครับ วันนี้เราก็จะไปเปลี่ยนโรงแรมกันนะครับถึงว่าจะน่าจะนี่คิดถึงโรงแรมนี้เหมือนกันนะครับ
เปลี่ยนโรงแรมไปที่ไหน
ไม่รู้ครับ
ไปตั้นเปลี่ยนโรงแรมไปที่ไหน
เรากำลังไปไหนอ่ะ ไม่รู้เลย เรากำลังไปโรงแรมใหม่ไงพี่ เออครับน้อง คนนั้นคนนี้
ไม่อยากภาษาพิเศษ
พี่ใจนอนข้างล่าง พี่ใจกับน้องข้างบนพี่มันไม่ดี
Good morning ครับ
Good morning ครับเพิ่งย้ายโรงแรมมาคืนแรกครับเดี๋ยวจะเข้าแคมป์นิกแล้วครับ Day เท่าไหร่เหรอครับ
11
Day 11แล้วเหรอครับ
อะไร ผมตื่น7:31ครับจริงเปลี่ยนชุดเอาผมเช็ดลงมาเลย
ไม่ได้แปรงฟัน
ไม่ได้แปรงไม่ได้ทำอะไรเลย
คุยเรียบร้อยเพิ่งตื่นเมื่อกี้เองค่ะอาบน้ำเลยแล้วเราก็มา
Where's your bag? Here, this is yours for today. จริงๆมัน
มีอะไรบ้าง
มันต้องซื้อมื้อต่อ
มีกล้วย มีไข่ มี บิสกิต almond butter อะไรนี่แหละ แล้วก็ KitKat
กินหมดแล้ว
ป๊อกกี้ ขนมปังครัวซอง
วันนี้กินหมดเลยป่ะ
จะกินให้หมดเลยจะเป็น big bag
ที่ไอเทให้บรุ๊คสุดท้าย
เดี๋ยวพอกลับมาเดี๋ยวจะไม่มีอะไรเลยเพราะมันหมด
ยินดีต้อนรับสู่รายการต่างๆนานา สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ YBL in New York ครับ อันนี้week ที่ 2 ครับ อันนี้วันแรกที่เราจะพาเด็กเข้าแคมป์ของ New York Knicks ครับผม ตอนนี้กำลังกินข้าวอยู่เพื่อเตรียมตัวครับ
คนนั้นนอนตี 4ตื่นขึ้นมาครับคนนี้นอนตี 4ครับตื่นขึ้นมาส่งเด็กครับวันแรกส่งไป1นาที
อ๋อแต่เต้นตื่นตี 4ตื่นตี 4นอนตี 4
นอนตี 4นั่นใคร
Morning ครับ
มันมีเวลา lunch ไม่ได้เยอะ แล้วไข่ต้องหมด พี่เกียร์ตรวจไข่ด้วยใช่ไหมตอนนี้
ไข่กับกล้วย
ไข่กล้วยครัวซองต้องหมดขนมไม่หมดไม่เป็นไร
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ
คิดว่าโค้ชเขาจะเป็นยังไง
ดูครับดูพอสมควรเพราะเขาก็เคยอยู่ NBA ใช่ไหมครับ
แต่ตอนเย็นออกมาเล่าให้พี่ฟังหน่อยว่าเป็นยังไง
ได้ครับ
เดี๋ยวพี่รอรับตอนบ่าย 3
แม่ก็ลงมา
ก็สักประมาณ6 ชั่วโมงใช่ไหมครับ
เหมือนเราไปโรงเรียน
เมื่อกี้โอก้าสอนเทคนิคให้ผมกินเร็วๆ เนี่ยจะหมดแล้ว
โดยการ
คิดว่าเหลืออีกกี่คำอีก5คำ4คำอยากให้กินหมดครับเพราะพ่อถ้าบอกพ่อเวบอกว่าถ้ากินไม่หมดโดนวิ่งครับ ผมไม่อยากโดนวิ่งครับ
หมดแล้วโอก้าขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างกอทำอะไรบ้างครับเช้านี้
ตอนนี้นั่งเฉยๆครับ
ไม่ใช่เดี๋ยวกอพาเด็กไปไหน
อ๋อเดี๋ยวพาเด็กไปส่งที่แคมป์
ไม่ได้ครับ Let's go bro.
Let's go mommy.
ครับ
Morning ครับ
Good not morning ครับ
กินข้าวยัง
กินแล้วครับ
ตื่นกี่โมง
ตื่น7 โมงครับ
ตอนเย็นมาเล่าให้พี่ฟังนะ
ตอนซ้อมเสร็จใช่ไหมเอาแค่นี้เอง
ใช่พี่เดินทางไปแคมป์เหนื่อยป่ะครับ
เหนื่อยมากเลย
ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นป่ะครับ
ตื่นเต้นอยู่ครับ เป็นประสบการณ์ใหม่
สู้นะ
ครับ
ไปโชว์
ไปเลย go.
เขาเข้ากันหมดแล้วลูก
พร้อมมา สู้นะเอาให้เขารู้
If you're 11 and 12, put your fans on the side over here in court 2, right here, front left to the gym.
ก็ยังไม่ได้กินอะไรไม่เป็นไรไอจำได้19ไอเขียน
All right, we're just getting warmed up. We're bringing you in for a camp meeting in 9 minutes.
โลกแยกกันบ้าง
แยกกันบ้าง
อย่าเล่นแบบกันเอง
แยกกันบ้าง
เบลลี่ได้เป็นทูตมิตรภาพอีกแล้วนะคะ เล่าหมดแล้วเรามาจากเมืองไทยยังไงบ้าง มีเบลลี่ที่ไหน เราไม่ต้องมีโฆษกที่นั่น
เราขอท่านหนึ่ง
เราต่อท่านหนึ่ง ประกาศไปแล้วว่า YBL เราคืออะไรให้โลกรู้ เด็กชายเบลลี่
YBL Thailand Day one Next summer camp เหมือนกลับมาส่งเด็กเข้าโรงเรียนไปให้เขาดูแลเต้ง
มารับไป
ไปแล้ว
Eyes, ears, ears, face. Okay.
A few moments later.
And even if you miss, you will land among the stars. I'm not going to talk too much. Oh my goodness, 0 for 2. You got an answer?
วันนี้จบแล้วครับวันแรกของนิวยอร์กนิกส์แคมป์ Day 1 นะครับตอนนี้กำลังเลิกแล้วครับเพราะกำลังผู้ปกครองมารับตอนนี้ก็จะมีพี่ทะเลกับพี่เกียร์นะครับ เป็น sugar daddy รอรับลูกรอรับลูกครับ ลูก YBL ของเรา YBL โดนเรียกคุย
เหนื่อยมากเลย
ไม่
แบด
สนุกไหมเล่าให้ฟัง
สนุกและเหนื่อยจนเจ็บเข่าเลย โอ๊ยโอ๊ย
ไปเอาของไปเอาของได้ปะ
ผมได้กับมาเกียครับในทีมเขาให้สองคน
ได้เรื่องจาก
แม่เล่นดีครับ
ทำไมถึงได้ขวดน้ำมา
ไม่รู้โค้ชให้ครับโค้ชเขาเลือกของแต่ละทีม
เขาเลือกจากอะไร
น่าจะเล่นดี
เขาให้ทำอะไรบ้างวันนี้เป็นไง
เลสองแป้นแล้วก็เล่นทีม เจอกันเป็นเขาบอกว่าเป็นลีกก็เล่นเป็นลีกเป็นทีมที่ผมชนะได้แหวน Warrior กันโค้ชเขาตั้งชื่อทีมให้ชื่อ Warrior กันทีมอื่นไม่รู้ชื่ออะไรเขาพูดผมชื่อ Warrior
เราอยู่ด้วยกันเหรอ
ผมดังบุ๊กลินบิ๊กแกง
อยู่ใส่ก่อนอยู่ใส่ก่อนจะถ่ายรูป
ดีป่ะแล้วเขา train ดีป่ะ
ดีดีนะ
ดีเลยไหม
แต่ทีมผมไม่ให้แผนทีมอื่นไม่ให้แผนกันทีมผมฟรีสไตล์เลย พี่แก้
ใครเนี่ยโลก
เหนื่อยไหม ไม่ไหวค่ะ เหนื่อยมากเหนื่อยกว่าที่เป็นอีกไม่ไหวครับเหนื่อยมากครับ
เหนื่อยไหมเป็นไงบ้างเหนื่อย
รูปอะไรอ่ะ
เฉยๆครับ
อะไรอ่ะ
How are you?
ฮะ
เป็นไงบ้าง
ดีครับ
สนุกไหม
สนุกมาก
How are you?
โอเคครับเขาให้เล่นทีมเยอะมาก
วันแรกเป็นไงบ้าง
วันนี้ก็เหนื่อย ผมไม่ได้คิดว่ามันจะเหนื่อยขนาดนี้
แล้วมันสนุกไหม
สนุกได้มีประสบการณ์ใหม่
เขาซ้อมนานไหม
นานมากโค้ชดุมาก
ดุ
ซื้อออกไปเลยมันซื้อต่อ
เขาจริงจังนะ take serious เลย วันนี้มาใหม่ What about training?
Oh, it was fun.
Just have fun.
Yeah. She's sponsored by Cheeto. Cheeto Cheetos. The best. I like
เขาเล่นพาเล่นทีม
มันมานี่เขาอึ้งเรามากนะเพราะว่าเราคนอื่นเขาไม่โหด
สุดยอดอยู่แล้ว
ไปครับไปกลับบ้าน
เขารู้จักเรายังคิดว่าเขารู้จักพวกเรายังรู้จัก YBL ยังดินเราเห็นดินไหมดินเป็นไงบ้าง
ดินไม่เห็นอยู่10มันแยก
จับเราอยู่ด้วยกันหรือแยกกัน
ไม่ของผมเขาเดินเขาถามเลยว่าใครพูดอังกฤษไม่ได้แล้วเขาบอกว่าให้เอาพี่แกงอยู่กับผมดังไททัน
โอ้โห
เขาบอกให้มาแปลให้
แล้วจับตัวแบบ
ไวโรด
แล้วมีแดนเซอร์สูงเท่าเหยาหมิง
ไม่เปิดมาก็ถามเลย speak English no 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 โอเคแล้วเขาก็ทำได้กัน
แพทริกเป็นไงบ้างครับ
สนุกมากเลยครับ แต่เหนื่อยมากเลยครับทำใจ วันนี้ซ้อมนานครับก็ให้พักตอนกินข้าวเที่ยงครับ
ทีเดียวเลยเหรอ
แค่ทีเดียวครับเหมือนแบบว่าเหมือนมีแต่คนเล่นเป็นคนมาซ้อมใช่ครับมันเหมือนว่าเราแต่คือแบบเขาแข็งแรงกันแล้วสูงกันครับ
เขา
แบบพวก U13 หรือ U14 แบบเขาตัวใหญ่แล้วแบบ เขาน่าจะแบบแตกหนุ่มไปหมดแล้วครับ
เราเล่นให้เต็มที่เพราะว่าเนี่ยโค้ชในนิวยอร์กนี่ทั้งนั้น get ป่ะว่าถ้าเกิดว่าแบบสมมุติว่าเขาเห็นอะไรในตัวเรามันก็ไม่แน่
ไม่เขาชมผมกับไททันเขาบอกว่า
เขาบอกว่ามากี่ steal ดีแล้วเขาบอกว่าผมส่งดี
พรุ่งนี้มาโชว์เขาอีก
โดน signature move ไง
ไปไป go go ไปไป ดังเป็นไงบ้างลูก
เหนื่อยครับก็สนุกด้วย เจอเพื่อนใหม่เยอะ
Listen, the group that came from, I'm Craig Alfano, the camp director. The group that came from Thailand today was out of this world. They were probably 15 of our most talented campers in the group. Many of them were in, we have 4 age groups that we evaluated by age and skill level this morning. All of them we moved up to the upper age group because they were incredibly talented. They play team basketball, and it's a fresh breath air to see their athleticism and skill set come into the gym at Knicks camp this week. So we're happy to have them, and we expect a great 5-day week from them.
Thank you so much. Thank you so much.
Yeah, they're really good, guys. They're really, yeah, they're awesome. We have 4 age groups, and the majority, this is our oldest age group, and the majority of them are in this division right now. And they're on 5 different teams, and they're playing in morning games and afternoon games every day. So they're doing drill sets. They have a coach for each team, and they're going to be playing each other. And then there's no numbers today because it was preseason. We just did scrimmaging and preseason games. But starting tomorrow, all of our games will count. And on Friday, we're going to have a camp tournament. So this was our brackets last week. We had a camp tournament last week, and we had championship teams in each division, and we gave out championship rings. So we're going to do regular season games the rest of this week and then play a tournament on Friday. So they already are kind of doing that, but if you want to come earlier in the morning or have them do like an exhibition game or put them all together one day and play the top other players in the camp, I could do something creative like that, yeah. We thought about putting them all together on one team, but they would have won the whole thing easily. They're too good. <laughs>
We're gonna stick together until the end of the camp.
Yes, this is their team for the week. And then we're going to make some trades because we want to try to make the teams even. So we're going to try to sit the players down tomorrow and see what team needs a little help. Maybe this team needs a point guard, this team needs a more of a rebounder. So we're going to move some of the kids around to try to make evenly matched teams. So all the games are close. So we have, you know, that makes it more exciting.
Okay. And then YBL we filming like YouTube, like we have a channel too, so maybe we come to you.
Yes.
Would you recommend?
Yeah. I can do it any day. I'll be on the mic at the end of the day. I could do it any day.
Maybe before the end of the day, maybe tomorrow.
I could do it tomorrow at the end of the day. At the award. Yeah, I sit down about 3:30. I do the awards. About 3:30, I'll sit everyone down. I could talk about you guys. If you could just give me a little, and this is a lot of their first time in New York City, or no?
It's the first time for them.
Oh wow. Oh, so okay. So are you guys going to be doing some of the tourist stuff as well, like some of the landmarks?
Not that much.
Not too much, mostly basketball. Okay.
Last week we have friendly match and in Brooklyn.
Oh, okay.
Yeah, if you can recommend, maybe on Wednesday we have some friendly match with the team from Queens.
Oh, okay. Yeah. Yeah,
The same skill.
I'll get a contact for you. In Brooklyn, have you heard of New Heights basketball program, AAU? New Heights, they have, yeah, I don't know. Yeah, they have really competitive teams, and maybe we could organize something. Yeah, I'll give you a contact for them. Let me get it. Yeah.
You have on WhatsApp?
Yeah, I'm on WhatsApp too. Yeah.
Perfect.
Absolutely. Yeah. Okay, guys. Awesome. Yeah. I'll see you guys tomorrow. Great. Of course. Yeah. Thank you.